ป้าหนูจะหนูไปรับไหม
ไหนอะแล้วไหนกิ่งอยู่ไหนอะ
หนูหนูหนูอยู่ตรงจุดป้าเดี๋ยวหนูไปรับไหมล่ะ
อ้าวเราต้องอยู่ตรงจุดเดียวกันหรือเปล่า
ใช่เดี๋ยวหนูไปรับไหมล่ะ
มาสิมาสิ ไหนอะ
นั่นเนี่ยมา เรามาเนี่ยแป๊บแป๊บ
อ้าวต้องถอยหลังเหรอ
หนูกำลังกระโดดฮอบบี้อยู่เนี่ย ไปรับ เนี่ยเดี๋ยวกระโดดไปรับ เดี๋ยวกระโดดออบบี้ไปรับ อ้าว ปืด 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 อืด
จะถึงกี่โมง
อืมมันเส้นยาวไกลอ่ะเพราะว่าหนูหนูมาถึงด่านยี่สิบเพราะว่าหนูไปเล่นตึกใต้อยู่
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
อ้าวหนูตายหนูตายมี
อ้าวอ๋อหรือว่ามามีต้องไปเรื่อย
ไปรับ หนูเจอ
ๆเราไม่ได้เจอเราไม่ได้เจอกันใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามียังไม่โหลดมาเล่นไง
เรามีเพิ่งเริ่ม
อ๋อมีเพิ่งเริ่มตอนแรกก่อนนะหนู
โอเคอ้าวหล่น
มีกระโดดดีๆ
โอเคโอเคโอเคได้หล่น
มีกระโดดรอบเดียวเราไปได้เลยนะมามีมามีต้องกระโดดแบบหนู เดี๋ยวเดี๋ยวหนูสอนว่ามีต้องกระโดดไปแบบนี้อ่ะ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวมีตามไป
กระโดดขึ้นไปรับก่อนนี่
โอเคเดี๋ยวมีตามไป
มีมาเร็วๆหนูยืนรอค่ะ
ไม่ต้องยืนรอเก่งไปเลยเดี๋ยวมีตามไปทีหลัง
อืม
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวมีตามไปทีหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปรอตรงจุด save ตรงนั้นนะ
โอเค
แป๊บ เดี๋ยวหนูยืนรอเดี๋ยวหนูหนูดูเส้นทางแป๊บแป๊บหนูมีเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูไปไปดูไปดูลวดราวกันนะ แป๊บ ดูลวดราวแป๊บ กระโดดกระโดดนี่
ลาดลาดลาวไม่ใช่เลือดลาว
ก็หนูพูดลาดเราอยู่เนี่ย
ลาว
เลือดรถ เกือบตกนี้เกือบตกน้ำ อามี
อ้าวฮะ
อามีหนูรับไป เฮ้ยจุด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 เริ่มต้นไกลมากเลยนะโอ๊ยตายละ เล่นแบบนี้
เออเล่นแบบนี้แหละลงมานี่
แขนแขนมันยืดไม่ถนัดอ่ะ
อ่า อะไร แบบนี้
ถนัด มันมีตรงเนี้ยมันที่กดถอยหลัง
หรอ
ใช่ เดี๋ยวดูหน้ามันต้องทำแบบนี้ หน้าหนูไม่ยิ้มแล้วอ่ะ สงสัยหน้าบึ้งไปแล้วโอ้โหป๊า ตก เอะ ทับตา อื้อ เราว่าไม่ให้กระโดด ไปก่อนได้เลยใช่ไหม
ไปเลย
จะตามไปทีหลังใช่ไหม
อืม
รู้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมาทีหลังก็รู้แล้ว กึบกึบ มีถ้าอยากเอาสัตว์ต้องกดตรงนี้ ได้เอาสัตว์
มีด้วยเหรอ
มีต้องมามีมามีกดตรงนี้จะเอาสัตว์ได้แต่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 ถ้าเราไปถึงหนึ่งร้อยอ่ะเราจะได้สัตว์มาเต็มมายศเลย ถ้าเราไปถึงหนึ่งร้อยอ่ะ จะได้สัตว์มาเต็มมากเลยนะมี
ไม่รู้เลยนะเนี่ย
มี
อืม
เดี๋ยวกดตรงนี้มันจะเป็นสัตว์
เออเดี๋ยวมีค่อยกด
ถึงหนึ่งร้อยจะได้สัตว์เต็มถ้าถ้าถึง ถ้าถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไม่สัตว์ถ้าเรายังไม่ถึงหนึ่งร้อยอ่ะ
อืมแล้วเราจะได้เจอกันเมื่อไหร่
มีบอกว่าเดี๋ยวมีไปตามเดี๋ยวมีตามหนูไปทีหลังไง
โอเคโอเค
มีบอกอยู่มีไม่เชื่ออ๋อ แอะ
มีกำลังสปีด
เหรอ มีตอนเรากระโดดเรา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 ตีลังกาด้วยใช่ไหม อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ กระโดดข้ามไปเลยอย่างแบดบอย
อืม
เราซูมแบบนี้มันจะมองไม่เห็นตัวนะมีแม้ถ้าเราซูมแบบนี้มันจะมอง
โอ้
ได้
ไปเลยเดี๋ยวมีทำไป
เออหนูดูหนูหนูดูลวดราวก่อนนะ
ลาดลาว
อืม เออ
ลวดลาวคืออะไร
นั่นแหละ อืมหนูจำไม่ถูกอ่ะยังเพิ่งเพิ่งยังไม่ได้ไปเรียนเลยอยู่แต่บ้านมาเนี่ย มามีพามาบ้านมานานจัง ตรงนี้แหละที่หนูตายอะมี ไป มามีต้องไปทางนี้
อ่ะ
มีตู่ ไม่ใช่มีตู่นะไม่อยู่ พัด ไปไหนแล้ว เอ้ย ทำไมหนูไม่อยู่ตรงจุดเริ่มต้นไกลมากเลยอะ
โอ้หนูไปไอ้นั่นแล้ว
หนูไปถึงปลาเหรอ
โอ้หนูไปถึงตาแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูกลับไปรับนะ
ไม่เป็นไรไปเลยเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องย้อนเดี๋ยวมีตามไป
ทำไมกระโดดให้ผ่านนะเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันมีตรงที่หลอกเราอยู่อะตรงตรงก้อนหินตรงเพชรอะ
โอเคโอเค
ตรงก้อนหินตรงเพชรอะมันจะมีมันจะมีตรงที่หลอกเราอยู่มันเป็นมันเป็นทางแต่มันจะหลอกเราไงนี้
อืม
ว่ามันจะหลอกเรามันชอบหลอก เพราะนั้นน่ะหนูเคยเล่นแล้วแล้วแล้วมันก็หลอกหนูทุกอัน ทุกวันเนี่ยมันหลอกหนูทุกทุกรอบเลยอ่ะ หนูก็ตายทุกรอบแต่แต่เมื่อกี้แต่ตอนนั้นน่ะหนูผ่านไปได้เฉยเลยเนาะ ผ่านไปได้แบบงง
งง
ๆตรงไหนตอนเนี้ยป๋า เออ <laughs> ทำไมเมื่อกี้หนูหนูแบบกระโดดข้ามหนูหนูหนูแบบเดินข้ามไปได้เลยนะอย่า นี่แต่หนูไปรอจุดเริ่มต้นนะ ตรงนั้นนะ เออ จะไป ทำไมตรงนี้มันไปสองทางได้
มีเพิ่งอยู่ชั้นหกเองแต่กิ่งอยู่ชั้นที่สิบสี่แล้วอะ
ไม่เป็นไร ตรงนี้มันเป็นชั้นที่สิบห้าแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวตามไปไปเลย
ตรงนั้นมันจะไกลเกินนิดหน่อยนะตรงนั้นมันจะไกลนิดหน่อยนี้ ไหมแป๊บแป๊บ มีทางขึ้นไหมเนี่ย มีทางขึ้นไหมเนี่ย นี่ตรงนี้มันมีตรงนั้นมันเป็นสีสายรุ้งอะตรงจุดนั้นอะ เออ
อืม
ไม่รู้ลืมอ่ะ ไปตรงไหนได้อะมองรอบๆแล้วไปไม่ได้มีทางหรอก มีกระโดดทีเดียวแล้วมาได้เลยมีมีเคยลองกระโดดเรียงเมื่อกี้
ยังยังไม่เคย เกือบ
นี่เห็นไหมบอกแล้วว่ากระโดดรอบเดียวไม่ได้
<laughs>
ระวังระวังตก ตัวเองตัวเองอะระวัง
ตก
เองอะระวังตกไม่ใช่คนอื่นระวังตกนะ ผ่านได้แบบยงยง มีหนูใช้หนูใช้นิ้วเดียวนี้นิ้วชี้อะผ่านมาได้เลยอะ
เนาะ
เออหนูหนูไปฝั่งนี้ดีกว่า หนูจะไปฝั่งไหนมีมาฝั่งนี้เพราะว่าหนูไปฝั่งนู้นแล้วฝั่งใครฝั่งมัน อุ้ย ไปโก้ตรงจากแบด
ใครตรงจากแบบ
หนูไง
สภาพ
เฮ้ยขอโทษอืมเอา ถ้าตกตรงนี้ได้ไงอ่ะ ตกตรงนี้ไงแสดงว่าต้องตกตรงนี้
โอ้
งั้นมีหนูรอตรงนี้ละ
ไปเลยลูกไม่ต้องรอมีหรอกมันนาน
ไม่เป็นไรหนูคิดถึงหนูอยากเจอ
แล้วมันนานมากกิ่งเล่นให้มีเปล่า เอ้ย
แม่แม่เดี๋ยวหนูรอตรงสีม่วงได้ไหม
อ่าไปเลย
เอ้ยมันมีตรงนี้มันเป็นกระจกหลอกเราอะ ใช่ไหม รอตรงนี้ดีกว่า
นานนะ
ไม่เป็นไรรอได้
แต่กิ่งจะเล่นอันนี้อันอื่นไปก่อนอะ
ไม่เป็นไรคิดถึง เกมเนี้ยสนุกกว่าเยอะ มิ้นหนูผ่านมาผ่านหนูผ่านมาด่านที่สิบเอ็ดแล้วอะ
นี่สิบห้าแล้วมามียังอยู่ที่หกอยู่เลยไม่ไปไหนเลย อันเนี้ยมามีไม่ผ่านสักที
มิ้นมิ้นก็ค่อยๆสิค่อยๆค่อยๆหนูอ่ะ
เหรอ
เออ มีนเพิ่งเริ่มเนี่ย
มีรีบอะมีอยากไปให้ทันกิ่ง
มีก็อย่ารีบสิมีอันมีจะตายเนาะ
ใช่
มีอย่ารีบสิ รีบได้ไหมไม่งั้นหนูไปก่อนไม่รอเลยนะ
เอาไปเลยนะ <laughs>
ไม่งั้นหนูก็หนูก็จะไม่สนใจนี้
อ้าว ไปเลย
อยากรออ่ะคิดถึง
อืม
อยากเจออ่ะ
ก็อีกนานไง
ไปก็ได้ก่อนก็ได้ นี้หนูผ่านมาด่านที่สิบห้าแล้วอ่ะ
ผมจะกำลังจะไปสิบหกแล้ว
เฮ้เก่งใช่ไหมล่ะตัวเองไม่เก่งเลยคนอื่นเก่งกว่าตัวเองอีก
โอ้ย
อะไร
ถึง
หรอ มันมีเกาะไว้หรอเมื่อกี้
ใช่
มีเกาะไว้ทันหรอ นี่ไงนี่ไงตรงอย่างแบดเดินไปเลยไม่ต้องไม่ต้องกระโดดเนี่ยมันมีตรงนี้เดินไปได้เลยไม่ต้องกระโดด โอ๊ย ตกเมื่อกี้ มันผ่านมาด่านที่สิบห้าแล้วสายลุง สายลุงเลงโบจ้า <laughs> ขายสายลุงเลงโบจ้า <laughs> ทำไมตรงนี้มันเป็นกระจกหลอกเราอะ ทำไม ไม่หาย ทำไมตรงนี้มันตรงนี้ไม่สายลุงด้วยอะ ทำไมรีบมาเลยตรงนี้ว่าสายลุงก็มีแล้วก็มีพรมสายลุงด้วย หนูทำแบบนี้ดีกว่าง่ายดี นี่ตรงนี้มันเริ่มยากแล้วว่าผ่าแค่สิบห้ายากแล้วว่า เอ้ยเกือบตกเฮ้ย
<laughs> อุ้ย
อะไรอะไร
เกือบเหมือนกัน
มั่นใจว่าจะไม่ตายตัวเองอะกิ่งฟ้า เออ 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 ทำไมต้องด่านที่สิบห้ามันจะหลอกเรานะด่านเนี้ย ด่านเนี้ยมันเป็นกระจกหลอกเราสีสีอะ มีตรงนี้มันทางไหนก็ได้นะ กระโดด ไม่ฮึบชึบ ฮึบชึบ อื้อ อ๋อ เอือ
โอ้ยสายลูกมันทำไม่ได้
หนูเล่นหนูเล่นไม่ถนัดอ่ะ
อ่าแป๊บหนึ่งแบบนี้แบบนี้ได้ไหมเพราะว่ามันติดสายชาร์จ แล้วฟังเนี่ยความได้ไหม
ความไม่ได้
อ่า
ความได้
ความได้
ความได้ แต่สายมันจะ
อ่า
แต่แต่แบบนี้มันมันแบบมันล้วนล้วนหน่อยอ่ะ
ทำได้ไหมล่ะ
ก็ต้อง
ไป
ไม่มีถ้าถ้าจะกระโดดแบบกด กดตรงกระโดดแบบค้างนะต้องกดแบบนี้
อ๋อ
ทำไมมันกดรับให้หนูทุกครั้งเลยอ่ะ สงสัยหนูมันด่านที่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 ห้าเราก็จะใกล้ชนะแล้วมั้ง ทำไมหนูใกล้ถึง หนูใกล้ถึงรางวัลแล้วอะถ้าหนูไปรอที่รางวัลอะ พูดไม่ทันขาดคำ
พูดไม่ทันขาดคำก็
<laughs> ตาย จึ๊บ จึ๊บ โอ้
ตาย
เฮ้ย
ตายเฉย
เอ๊ะเอ๊ะ
อืม
ไม่ผ่าน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นให้ไหม ตัวเองอ่ะไม่ผ่านทุกรอบเลยเดี๋ยวเล่นให้ไหมตัวเองอ่ะไม่ชอบผ่าน
มามีเล่นไม่เป็นเรามามีเพิ่งโหลดมาเอง
หนูเล่นนะหนูรู้หนูเพิ่งจะเล่นเนี่ย
อืม
จริงหนูหนูหนูเพิ่งเล่นมาตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่เป็นไรเล่นไปก่อน
ตัวเองอ่ะไม่มีคนช่วยเลยนะตัวเองก็เล่นไม่เป็นนะ ใช่ไหม
ฮะ
ตรงนั้นน่ะหนูเคยเล่นมันเป็นหิมะด้วยนะ
อืม
จริง เมียลองหาดูเดี๋ยวเดี๋ยวมีก็เจอแหละถ้ามีไปด่านตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวมีก็เจอหิมะแหละแต่กระโดดข้ามไป ไปไม่ได้นะเดี๋ยวมีต้องดูก่อนว่าว่ามันมีทางไหนมั่งที่จะไปได้ ทางนั้นนะมันจะแอบหลอกเราด้วยนะ ทางนั้นนะมันแบบจะล้วนๆหน่อยอะมีมันจะหนาวหน่อยหิมะอะ มันมี snowman คอยช่วยเรากระโดด obby ไปด้วยนะมี รู้ไหมมันแช่น้ำอยู่แสดงว่ามันย่อมันชอบแช่น้ำมันมันน่าสนุกไงมันมัน มันมันแบบหน้าหนาวมันมันชอบแบบหนาวหนาวแสดงว่ามันอยากออกมาเล่นน้ำไง
น่าจะใช่
มันชอบออกมาเล่นน้ำด้วย แสดงว่าแสดงว่า วัน วันนี้มัน มันเป็นวัน มันเป็นวันนี้นี่แน่นอนเลยมันเป็นวันคริสต์มาสมันเป็นวันคริสต์มาสมันมันมันถึงเลยเล่นน้ำอ่ะมัน มันชอบเล่นน้ำอะมัน เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่สบายหนูอีกหรอก ชิบ ชิบ มามี
อืม
วันนั้นน่ะหนูหนูแอบเห็นตาเป็น snowman กับเล่นหนูด้วยอ่ะ
เหรอ
ใช่ ทำไมหนูเจอเพื่อนแล้วอะ หนูเจอเพื่อนเบคอนเรียง
เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
ใช่เปล่าไม่รู้ ไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
มามีมามีอย่ากระโดดตรงจมูกมันต้องกระโดดด้วยมามี snowman เขามีหมวกด้วยเหรอ
มี
มีหนูอยู่ด่านที่ห้าอยู่เลยอะ
ไปสิบห้าไม่ใช่ห้าสิบห้า
ใช่ มามีเนี่ยหนูถึงตรงนี้แล้วอะ เนี่ยหนูไปสิบเก้าแล้ว
สิบหก สิบหกไปสิบหก
อืม ทำไมหนูทำหน้าบึ้งแบบนี้แล้วอะ
อืม
หนูมั่นใจว่ามามีหนูไปก่อนใช่ไหมให้หนูไป
ไปเลยค่ะ
ไป ไปอ้าวลืมว่าไปทางไหน ทางนั้นนั่นเอง
โอ้ย
ตรงนี้มันมันแบบ หนูไม่รู้นะว่ามันจะหลอกแต่มันไม่หลอกเลยอะ ทำไมตรงนี้เหมือนเหมือนด่านที่หนูเคยเล่นเลยอะด่านมาริโออย่างเงี้ยหนูเห็นไข่ของมาริโออะ ด่านนี้เป็นด่านมาริโอ กระโดดเป็นมาริโอ มามีนั่งมามี เดี๋ยวคุยกันก่อน
อ๋อ มานี่ดิ
มามีก็คุยกันก่อน
คุยว่า เอ้ย
สวัสดี
ฮัลโหล
สวัสดี
ทุ่มชน ทุ่มชน
ชุมชนนั่น
เฮ้ยรอด้วย เออ มีหล่น
ไม่รอแล้วไม่รอแล้ว
เอ้ย
ไม่รอแล้วไม่รอแล้วไม่รอแล้ว แล้ว
ไปดิ
ไม่รอแล้ว ไม่รอแล้ว
อ้าว โอ้ยก็ตามมาดิมีก็ตามกิ่งเมื่อกี้
เฮ้หนูไม่รอ
รออยู่
ตัวด่านไหนเนี่ยวะ
อ้าวหล่นตาย
จะไปรับ
ตายกันหมด
หนูเจอหนูเจอเบหนูเจอเบคอนด้วยอ่ะเห็นชุดแล้วเห็นชุดแล้ว
โอ้ นี่ไง
เดินชนเลย
อุ้ยมีหมาด้วยเหรอ
ได้แมวด้วยเพราะว่าเพราะว่าเรามาด่านเนี้ยเราจะได้หมากับแมว นี้ก็เอาออกมาสิ
ไหนอะ
นี่เอาออกมากดตรงนี้ได้เอาออก ตรงนี้เอาแมว
ไม่มันต้องซื้ออะ มีไม่อยากซื้อ
น่ารักตายน่ารักจะตายมี
ทำไมต้องซื้อไม่เอาไม่เอาไป
น่ารักเลย
มีไปคนเดียวจะได้ไม่หล่น
โหคิดถึงจะตาย นี่ไงแซงคิวไปแล้วแซง
ไหนอะตามมีอยู่อ้าว
หล่นเนาะ
เปล่า อยู่นี่ไงเห็นไหม
ไป เห็นอยู่แซงไปแล้ว
อย่ารีบ
อ๋อ
เดี๋ยวหล่น
ชนหน้าเลยนี่ชนหน้าเลย
เฮ้ย
เงี้ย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  ไป ไปเดี๋ยวไป
เลย รออยู่
เนี่ย อะอย่าบังสิ เอาออกไปตัวนึงอะแต่มันน่ารักนะหนูขี้เกียจเอาออกอะน่ารัก เฮ้อ อุ๊ย เอ๊ะ พี่เกดโอนะ พี่เกด พี่เกดพี่เกด
ใครคือพี่กิต
ฮะ
อ้าวอ้าวแล้วหนูจะย้อนไปทำไม
ไม่รู้
อีกฝั่งนึงนี่หนูย้อนขึ้นไปแล้วหันไปอีกฝั่งนึง ไม่ใช่ เอามือออกดิเอามือออก นี่หนูไปทางนี้สิ นี่เห็นไหมไปทางนั้นน่ะที่เพื่อนไปอ่ะ หนูซูมใกล้ไปแล้วเดี๋ยวหนูไม่เห็นทาง
ตรงนี้เหรอ
เออ นี้ยืนอยู่
อ๋อ ยืนอยู่ตรงนี้นี่นะ
นั่นไง
เนี่ยเจอแล้ว <laughs> Thank you เลย Thank you เลย
เดี๋ยวก็หล่นอีกหล่นอีกไม่รอแล้วนะ
ไปทางไหนเนี่ย สงสัยทางนี้แล้วมั้ง ทางนี้มาทางนี้แล้ว มามามีแล้วแหละ
ค่อยๆไปดีกว่า ช้าๆหล่น ไม่ต้องรอนะมีตาม ไปเลย
พี่มีหรือใคร
อ้าวกิ่งก็หล่นเนาะ อ้าวมาพร้อมกัน
มีหล่นมาพร้อมเหรอ
อ้าวอืมใช่
มีคิดถึงหนูแน่นอน
อืม
ก็หนูเห็นคิดถึงอยู่อ่ะก็เลยตามมาอ่ะหมี
อืม
หมาหมาแมวของหนูมันกระโดดด้วยอ่ะ หมาแมวของหนูกระโดดด้วยค่ะ หมีแมวมันพูดกับหมาด้วยอะแมวมันคุยกับหมาโบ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  น็อตพูดอะไรอ่ะ ไปตรงไหน แกโบพูดอะไรอ่ะ ฟังไม่รู้เรื่องเลย คุยแบบนี้ทุกรอบแล้วหนูหนูกระโดดมาบนต้นไม้ได้ไหม
ได้เหรอ
ไม่ได้ เมมาริโอบอกว่าจะเสกให้หนูอ่ะเป็นเจ้าหญิงมิเทียนอ่ะ มีลงไปคุยกับมาริโอสิ เดี๋ยวมันจะให้หนูกับมีอ่ะเป็นเป็นเจ้าหญิงมิเทียน ใช่ มามีลองไปคุยกับอีกฝั่งหนึ่งสิเดี๋ยวมันจะให้เป็นเจ้าหญิงสีเหลืองอ่ะแล้ว มี
มีชื่อเจ้าหญิงนี้นี่
ทำไมร่อนอยู่ไหน
หนูก็มามีเพิ่งถึงนี่เอง
นี่เราไปรับไหม
โอ้โหเดี๋ยวก็หล่นหรอกเข้าจุด
ไม่เป็นไร
save ไปก่อนไหม
หนูก็ได้ เดี๋ยวไปรอตรงจุด save นะเดี๋ยวหนูไปรอตรงนั้นนะ
อืม
ไม่รอแล้วไม่ว่า ขี้เกียจรอ วันนี้เค้กน่ากินอ่ะเจ้าหญิงเจ้าหญิงนิเทียนสีเหลืองกำลังมา หนูไม่อยากเล่นเกมอื่นนะไม่เล่นเกมอื่นกับหนูได้ไหมเกมนี้เบื่อแล้วอ่ะ
เบื่อเหรอก็บอกจบเกมเลยวันนี้เราพอแค่นี้บอกกล้องเลย อย่าลืมกดไลค์
กดตามตะไคร้กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งตั้งแต่
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายกล้องบ๊ายบาย
เย้
เอามือปิดกล้อง มือปิดกล้องนี้ ตรงนี้กล้องตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เออโอเค อ่ะเล่นเกมอื่นเลย
อย่าลืมเอาปลาทูให้ปุ๊กไปกินหลายกล่อง